คนรับใช้มีทั่วมุมบ้าน เปิดบ้านแปดหลัง แอนจักรพงษ์ เรียกได้ว่าสำหรับแอนจักรพงษ์ จักราจุฑาธิบ สตรีข้ามเพศพันล้านที่ฮอตสุดๆ กับการสร้างปรากฏการณ์เปิดชีวิตคู่ที่ต้องต่อสู้จากศูนย์ จนรวยล้นฟ้า ติดอันดับเศรษฐีหุ้นอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของประเทศไทย และถือเป็นสตรีข้ามเพศที่รวยอันดับหนึ่งในประเทศไทย และอันดับหนึ่งในเอเชีย อีกทั้งยังเป็นอันดับสามของโลก เธอรู้ตัวตั้งแต่อายุห้าขวบ ว่าร่างกายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง ถูกล้อเลียนมาบ่อยๆ หันมาเปลี่ยนปมด้อยให้เป็นปมเด่น ตั้งใจเรียนมีความประพฤติดี เป็นนักกิจกรรม นักโต้วาที ชีวิตนี้ขอลิขิตเอง ปัจจุบันแอนจักรพงษ์เป็นผู้นำเข้าซีรีส์ต่างประเทศที่รวยมหาศาล ตอนนี้ยังนำละครไทยไปส่งออกด้วย เจ็ดสิบ กว่าเรื่อง รายได้เข้ามาปีละ สามร้อย ล้าน ขายทั่วโลก โดยนาคีขายดีสุด ตอนนี้เจ้าตัวกลายเป็นหญิงสมบูรณ์แบบทั้งตัว มูลค่าทำมาแล้ว สี่สิบ ล้านนั้น แอนเปิดเผยว่าแต่งตัวไม่เป็นเลย เพราะเพิ่งจะมาเป็นผู้หญิงเต็มตัว สอง ปีกว่านี้เอง รองพื้นได้เท่านั้น เขียนคิ้วไม่เป็นเลย แค่รองพื้นทาลิปสติก แล้วก็ทำงานเลย นอกนั้นทำอะไรไม่เป็นเลย ปกติมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ คน คือช่างแต่งหน้า ทำผม คือคนละหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วเสื้อผ้า เลขา ที่มาช่างกล้องส่วนตัว เมื่อเข้ามาดู ไอ จี ส่วนตัว จึงเห็นว่าเธอได้โพสต์ภาพบ้านแปดหลัง ที่มีดีไซน์และขนาดแตกต่างกัน โดยภายในโชว์ความหรูหรา เป็นยังไงล่ะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ ยกนิ้วให้เลยค่ะ